ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ถือว่าระบาดหนักยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกกังวลต่อการใช้ชีวิต อย่างผมเนี่ยทำงานเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยว ผมต้องเดินทางออกตามต่างจังหวัดเยอะมาก เจอผู้คนเจอแขกรับเชิญ หรือแม้กระทั่งงานอีเวนต์ใหญ่ๆ ที่มีคนเข้ามาดูจำนวนมาก การดูแลตัวเองก็ถือว่าสำคัญมาก โรคเนี่ยมันก็พัฒนามีตัวใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ การป้องกันตัวเองอย่างที่ทุกคนทราบดีครับ ว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลือกหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีแอลกอฮอล์เข้มข้น 70% ขึ้นไป ถูมือล้างมือสักประมาณ 20 วินาทีก็จะดีที่สุด นอกจากการดูแลร่างกายจากภายนอกแล้ว การดูแลตัวเองจากภายในก็ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดูแลร่างกายตัวเองจากภายใน ภูมิคุ้มกันของคุณก็จะแข็งแรงตาม ผมมีเวลาว่างสักวันหนึ่งหรือ 2 วันต่อสัปดาห์ ก็จะคว้ารองเท้ากีฬารองเท้าวิ่งและไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้าน วิ่งออกกำลังกายสัก 30 นาที หลังจากที่เราวิ่งออกกำลังกายเหนื่อยๆร้อนๆแบบนี้นะครับก็หาเครื่องดื่มที่แช่เย็นๆแล้วก็มีส่วนผสมของวิตามิน และก็กระชายขาวดื่มเข้าไป นอกจากสดชื่นแล้วยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรากลับมาแข็งแรงอีกด้วยแหละครับถ้าเราดูแลตัวเองแบบนี้ดีไปเรื่อยๆจำนวนผู้ป่วยในแต่ละวันมันก็จะยิ่งลดลงไปลดลงไป วันหนึ่งประเทศไทยของเราก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยที่เราไม่อาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอีกต่อไปอีกแล้วล่ะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่านอกจากการดูแลตัวเองการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้ว การเลือกดื่มเครื่องดื่มก็ต้องใส่ใจไม่แพ้กันนะครับผมเลือกดื่มทิปโก้กระชายขาวเพราะว่าในกระชายขาวเนี่ยจะมีวิตามินซีสูง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่เพียงเท่านี้กระชายก็ยังมีสรรพคุณที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ช่วยรักษาการอักเสบขับพิษ เพิ่มออกซิเจนในเลือด และยิ่งเวลาที่เราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆหอบๆแบบนี้เนี่ยเราได้ดื่มน้ำกระชายขาวที่ผสมน้ำมะนาว และก็น้ำผึ้งแท้จะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย และก็สดชื่นขึ้นอีกด้วยล่ะครับ ดื่มทุกวันภูมิดีทุกวันมาบูสต์ภูมิให้พร้อมกันนะครับ